ปลัดกระทรวงกลาโหมก็แนะผู้ชุมนุมทุกฝ่ายใช้เวลาตลอดเดือนเมษายนหยุดพักเพื่อทบทวนการชุมนุมที่ผ่านมาขณะที่ม็อบประชาธิปัตย์ก็นำประชาชนเดินแสดงพลังสนับสนุนให้มีการปฏิรูปประเทศก่อนการเลือกตั้งค่ะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานายสุเทพเทือกสุบรรณแกนนำม็อบประชาธิปัตย์นำขบวนเดินรณรงค์เชิญชวนประชาชนออกมาแสดงพลังสนับสนุนการปฏิรูปประเทศก่อนการเลือกตั้งซึ่งแบ่งเป็น หก ขบวน โดยการเดินขบวนในครั้งนี้เพื่อแสดงให้รัฐบาลเห็นว่าประชาชนต้องการปฏิรูปประเทศ และนอกจากการเดินขบวนในกรุงเทพมหานครแล้ว ยังมีการเดินขบวนในต่างจังหวัดด้วย ขณะที่พลเอกนิพัทธ์ทองเล็กปลัดกระทรวงกลาโหมแสดงความคิดเห็นสถานการณ์การชุมนุมของกลุ่มต่างๆในขณะนี้ โดยเห็นว่าผู้ชุมนุมทุกฝ่ายควรใช้เวลาตลอดเดือนเมษายนนี้หยุดพักเพื่อตั้งสติทบทวนการชุมนุมในช่วงที่ผ่านมา โดยเฉพาะช่วงเทศกาลสงกรานต์ เพราะเชื่อว่าทุกคนอยากกลับบ้านไปอยู่กับครอบครัว รวมทั้งเห็นว่าทุกคนทั้งเจ้าหน้าที่ที่ดูแลความสงบเรียบร้อย และผู้ชุมนุมเองก็เหนื่อยล้ากับการชุมนุมในช่วง สี่ถึงห้า เดือนที่ผ่านมา ดังนั้นจึงควรหยุดพักแล้วกลับมาหารือกันใหม่เพื่อให้ประเทศเดินหน้าค่ะ
สามสิบวันของเดือนเมษายน หยุดพัก ตั้งสติ ใช้เวลาในการไตร่ตรองเรื่องต่างๆเหล่านี้ เพื่อให้บ้านเมืองของเรามีความสงบสุข กันสักระยะหนึ่ง ไม่ทราบว่าจะทำกันได้ไหม
ก็คือทั้งสองฝ่ายทั้งนปชและกปปสนี่คือต้องยุติชุมนุมใช่ไหมคะในสามสิบวัน
ลองคิดหารูปแบบดูนะครับ ว่าไอ้คำว่าหยุดพักตั้งสติ เหมือนกับที่ในพระพุทธศาสนาท่านบอกนะครับว่า ตราบใดถ้ามีแต่โมหะ ครับโทสะ สิ่งต่างๆมันจะมืดมัวไปหมดมันจะคิดอะไรไม่ออก
ปลัดกระทรวงกลาโหมกล่าวอีกนะคะว่าหากทุกฝ่ายมีความปรารถนาดีต่อบ้านเมืองจริงและอยากให้ความรุนแรงที่เกิดขึ้นขณะนี้ลดลงก็ควรทำตามที่เคยประกาศไว้ว่าสงบสันติและปราศจากอาวุธและก็เชื่อนะคะว่าความรุนแรงจะลดลงได้เพราะแม้มีเพราะแม้ว่าจะมีเจ้าหน้าที่รัฐมาคอยรักษาความสงบเรียบร้อยก็ไม่สามารถป้องกันเหตุได้ตลอด ส่วนการที่ทหารต้องออกมาปฏิบัติหน้าที่นอกสถานที่ก็เป็นไปตามคำสั่งของสอรสที่ประสานกำลังทหารช่วยดูแลความสงบเรียบร้อยเพราะสถานการณ์ความรุนแรงในหลายจุดขณะนี้อยู่ในสภาวะไร้ระเบียบโดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครจึงขอให้ประชาชนเข้าใจการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐค่ะ